ราชินีในห้องมืดหนึ่ง บทที่สอง ภายในเมืองหนานจิง ป่ายจิงเป็นเมืองหลวงของภาคเหนือ สร้างอยู่บนที่ราบที่มีลมทรายพัดมาแรงในอดีตกาล กษัตริย์ทั้งหลายชอบมาสร้างเมืองที่นี่ เวลานั้นมีกำแพงเมืองจีนที่สูงใหญ่และสง่างาม ภายในเมืองมีซูสีไทเฮาปกครองเป็นเป็นรัชกาลเชง ท่านอยู่ในราชวังที่เปล่งปลั่ง สว่างไสว ปกครองผืนดินที่ใหญ่โตมาก หนานจิงเป็นเมืองหลวงทางใต้อยู่ระหว่างแม่น้ำและภูเขาที่เขียวชอุ่ม ในอดีต กษัตริย์ทั้งหลายก็ชอบมาสร้างเมืองหลวงที่นี่ เป็นศูนย์กลางการปกครองของจีนตะวันออก ในสมัยที่ล้มล้างรัชกาลหมานชิงได้แล้ว ประชาธิปไตยได้ตั้งตัวขึ้นณที่นี่ อื่นๆมีที่เอียงจื่อเจียน ชายฝั่งทางทิศใต้ ระยะทางประมาณ หกร้อยลี้ ในวงเล็บจีน เมืองใหญ่กำแพงดินก็สูง สร้างตามภูมิประเทศขึ้นๆลงๆ ภายในเมืองเขตแดนกว้างใหญ่ มีประตูเมืองเก้าประตู ถ้ายืนอยู่บนประตูเมือง จะเห็นผู้คนข้างล่างเดินไปเดินมา เหมือนน้ำไหลไม่หยุด มีคนงานแบกหามสินค้า มีเสียงรถยนต์ มีคนเข็นรถเข็น ด้วยแรงงานวิ่งอยู่บนถนน มีรถม้าเก่าๆที่ขาดรุ่งริ่ง มีรถยนต์ที่งามแวววาวเข้าๆออกๆที่ประตูเมือง การที่มีรถชนิดต่างๆนั้น เป็นการบอกเล่าถึงสภาพการได้มีการเปลี่ยนแปลงไปที่มากน้อยแล้ว ข้าพเจ้าได้กำเนิดที่หนานจิง บรรดาพี่สาวน้องสาวข้าพเจ้าเป็นคนที่เจ็ด คนในบ้านข้าพเจ้าจึงเรียกข้าพเจ้าว่าน้องสาวที่เจ็ด จะมีใครเคยคิดว่าข้าพเจ้าจะมีโอกาสเห็นหนานจิงปลดชุดเพ้าสีเหลืองในวงเล็บเสื้อคลุมชั้นนอกออก และใส่เสื้อชุดแบบประชาชนประชาธิปไตย และก็ยังเคยเปลี่ยนเป็นชุดเครื่องแบบทหารญี่ปุ่น ไม่นานนักก็ได้หวนกลับมาใส่ชุดประชาชนประชาธิปไตยอีก ในปีที่คุณพ่อของข้าพเจ้าเป็นเจ้าเมืองท้องที่ที่เจียนซู นั่งเกี๊ยวในวงเล็บลู่หนี คันใหญ่เข้าเมือง ในเวลาเดียวกันที่ออกนอกเมืองก็มีเรือเล็กๆลำหนึ่ง ในเรือมีคนต่างชาติ ซึ่งเป็นนักเผยแพร่พระกิตติคุณอาศัยอยู่ กำลังรอหาบ้านที่อยู่อาศัย เพราะการประกาศของมิชชันนารีคู่นี้ จึงมีมิชชันนารีมาหนานจิงแบบไม่ขาดสาย อาคาร โบสถ์ โรงเรียน สถานอบรมพระคัมภีร์ มหาวิทยาลัย โรงพยาบาล มีกระจัดกระจายเต็มเมือง นี่เป็นการแสดงออกถึงความกระตือรือร้นในการรับใช้ของคนเหล่านี้ มีความเป็นอยู่ของคนพื้นเมืองและสังคมที่มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไม่หยุดยั้ง เป็นการยืนยันถึงความอดทนอย่างมากเพื่อผลของจิตวิญญาณ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ประชาชนผู้ก่อการปฏิวัติ จากรอบภูเขาเขียวของหนานจิง ได้เข้ามายึดครองหนานจิง จนได้ไล่คนในราชวังหมานโจวไปหมด วางฐานของประชาชนใหม่ ยกด็อกเตอร์ชุนเซนให้เป็นบิดาแห่งชาติ และให้เป็นประธานาธิบดีชั่วคราวของประเทศจีน สิบหก ปีให้หลัง ท่านเจียงไคเชก นำทัพสู้รบขึ้นไปทางเหนือ ก็ผ่านมาที่หนานจิง และตั้งเมืองนี้ให้เป็นเมืองหลวง คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด ผ่านไป สิบ ปี ญี่ปุ่นตีเมืองหนานจิงแตก ข่มเหง เข่นฆ่าชาวบ้านชาวเมือง ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ แปด ปีให้หลัง ญี่ปุ่นแพ้สงคราม ดังนั้นท่านเจียงก็กลับมาหนานจิงอีกครั้ง ข้าพเจ้าจำได้ว่าบ้านของข้าพเจ้าอยู่ที่ถนนวังถง มันเหมือนวังมายา กำแพงรอบบ้านสูงมาก ประตูมุกฝังด้วยห่วงทองเหลือง ลานบ้านกว้างใหญ่มาก รวมทั้งบ้านพักและสวนดอกไม้ ข้างๆประตูใหญ่มีสิงโตหินข้างละหนึ่งตัว สองข้างประตูมีม้ายาว เพื่อให้คนงานบ่าวไพร่ได้นั่ง เข้าไปข้างในเป็นลานใหญ่ ข้างหน้ามีห้องโถงใหญ่ เครื่องเรือนในห้องโถงนั้น โต๊ะและเก้าอี้เป็นพวกไม้แดงแกะสลัก บนผนังมีภาพวาดใหญ่ ผ่านไปประตูอีกบานหนึ่งก็เป็นลานใหญ่อีก ที่สุดของลานก็เป็นห้องโถงอีกหนึ่งห้อง สองข้างของลานบ้านนั้นมีประตูทรงกลมแบบพระจันทร์เสี้ยว มีประตูทรงกลมแบบพระจันทร์ เรียกว่าประตูพระจันทร์ ผ่านจากประตูหนึ่งเข้าไปข้างในเป็นห้องโถงที่ถูกตกแต่งอย่างวิจิตรงดงาม ผนังฝังมุกและเสาบ้านทองคำ เพดานบ้านแต่งเติมด้วยภาพวาดที่สีสวยงามมาก เครื่องเรือนล้วนทำด้วยไม้ท้อ ที่นี่เป็นห้องรับแขกของคุณพ่อของข้าพเจ้า เมื่อคุณพ่อจะให้แขกกลับ ท่านเพียงยกถ้วยน้ำชาขึ้น ผู้ติดตามก็จะเชิญแขกให้กลับ สวนแต่ละสวน ห้องโถงแต่ละห้องโถง บ้านฝั่งนี้จะมีสวนดอกไม้ที่มีภูเขาเทียม บ้านเทียมและมีพุ่มไม้ดอกไม้ที่สวยงาม มีสระน้ำ ในสระน้ำก็มีภูเขาเทียม รอบสระน้ำมีต้นหลิวย้อยลงมา เด็กๆจะมาเล่นกันที่นั่น ในสระน้ำมีนกเป็ดน้ำสวยงาม ตัวผู้ตัวเมียกำลังเล่นน้ำอยู่ นอกจากนั้นยังมีสระบัว ในสระนั้นได้สร้างเก๋งในวงเล็บศาลาไว้ พวกเรามักจะไปนั่งกินกวยจี้ในวงเล็บเม็ดเต็งที่นี่ ในหอเก็บหนังสือจะมีหนังสือที่มีค่าไว้มากมาย นอกจากนั้นยังมีเวทีแสดงละคร ในวงเล็บเล่นงิ้ว เวลามีงานแสดงหรือมีงานมงคล ก็จัดหาคนมาแสดงในวงเล็บคนเล่นงิ้ว มาแสดงที่นี่ สำหรับประตูแต่ละบ้านมีแบบต่างๆกัน บ้างเหมือนพระจันทร์ บ้างเหมือนใบไม้ บ้างเหมือนพัด บ้างเหมือนแจกันดอกไม้ หน้าต่างแต่ละบานถูกวางไว้อย่างประณีตงดงามทั้งรูปแบบและสีสัน หากมีที่ว่างก็ถูกปลูกดอกไม้ต้นไม้ให้ดูสวยงาม ทุกสิ่งตกแต่งไว้อย่างประณีตและงามตา อีกส่วนหนึ่งของพื้นที่ถูกปลูกเป็นเรือนที่พัก สร้างเป็นแถวแถว แถวละเจ็ดห้อง ประตูสี่เหลี่ยมเข้าออกต้องเดินตรงกลาง เพราะที่นั่นเป็นห้องรับแขกของทุกบ้าน ตรงกลางของบ้านมีโต๊ะแปดเหลี่ยมตัวหนึ่งเป็นโต๊ะรับประทานอาหาร สองข้างของห้องโถงเป็นห้องนอน เตียงในห้องนอนถูกทาด้วยน้ำมันรัก หิ้งวางของถูกแกะสลักและฝังด้วยมุกและเปลือกหอย บนเตียงมีผ้านวมที่ถูกจัดไว้เรียบร้อยสวยงาม ผ้าห่มและหมอนนั้นมีลายปักด้วยลายดอกไม้ ทุกๆห้องโถงและทุกๆสวนดอกไม้มีชื่อเฉพาะของแต่ละที่ เช่น ห้องโถงบรรพบุรุษ เถาวัลย์ม่วง เก๋งร่มเย็น บัวแจ ในวงเล็บเก๋งบัวสำหรับอ่านหนังสือ ประภาคาร นกกระเรียนสีขาว ในวงเล็บนกกระเรียนเป็นสัญลักษณ์ของอายุยืน ป่าไม้ไผ่หมื่นต้น หอหมาจิ้งจอกลาย ต่อไปนี้ใครจะขอแนะนำสภาพครอบครัวของข้าพเจ้าให้ท่านทั้งหลายทราบ เมื่อข้าพเจ้ายังเป็นเด็ก ที่บ้านยังมีเด็กอีกแปดคนที่ยังไม่ได้แต่งงาน พวกเราแต่ละคนมีผู้รับใช้ประจำตัวสองคนไว้คอยรับใช้ และในสองคนนี้จะมีคนหนึ่งติดตามตลอดเวลาไม่เคยทิ้งห่าง เมื่อเราไปถึงที่ไหนคนรับใช้ก็จะอยู่ที่นั่น แม่นมจะอยู่กับเด็กเล็กอย่างน้อยถึงสามปี เหมือนกับเป็นแม่ของเด็ก แม่นมของข้าพเจ้าดูแลข้าพเจ้าถึงสิบหกปี ดังนั้นเราสองคนจึงรักกันมาก เด็กๆที่ประเทศจีนตั้งแต่เล็กๆ ต้องเรียนรู้เรื่องมารยาท คือพูดจากับใครต้องมีมารยาทโดยเฉพาะผู้ใหญ่ เวลาเราพบกันจะไม่กล่าวคำว่าอรุณสวัสดิ์ ราตรีสวัสดิ์ หรือพบกันใหม่ แต่จะขานเรียกชื่อตามยศศักดิ์เช่น คุณพ่อ คุณแม่ พี่ชายคนโต พี่ชายคนที่สอง น้องสาวที่หก คุณลุงคนโต คุณสะใภ้สอง เป็นต้น เราถูกห้ามและไม่อนุญาตให้เรียกชื่อตรงๆ เพราะเป็นการเสียมารยาทมาก ต้องฝึกหัดและรู้จักการพูดจาจนพวกเราอดไม่ได้ เวลาเห็นสัตว์เลี้ยงในบ้าน ก็ยังต้องเรียกน้องสาวแมว น้องชายหมา พี่ชายม้า คุณพ่อจ้างครูผู้ชายสองคนมาสอนลูกชายของพ่อที่บ้าน และครูผู้หญิงสองคนมาสอนลูกสาว และมีครูพิเศษมาสอนเย็บปักถักร้อยเป็นต้น โดยว่าคุณพ่ออยากให้พวกเราเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของประเทศจีน เลยจ้างครูประวัติศาสตร์มาสอนพิเศษ เมื่อเด็กผู้หญิงอายุหกปี ต้องถูกพันเท้าให้เล็กและแหลม ในวงเล็บในอดีตหญิงจีนต้องมีเท้าเล็กๆ แม้คุณพ่อจะไม่เห็นด้วย แต่คุณแม่กลับเห็นว่าเป็นเรื่องที่ต้องทำ เพราะสังคมยังมีความคิดว่าหญิงงาม หญิงบริสุทธิ์ต้องเท้าเล็กๆ อนาคตถึงจะแต่งออกไปได้ คุณแม่สั่งให้ข้าพเจ้าพันเท้า แต่แม่นมของข้าพเจ้าเห็นข้าพเจ้าเจ็บปวดสาหัส ตกเย็นแม่นมก็ช่วยแก้ผ้าที่พันเท้าออก และค่อยๆนวดเท้าให้ ดังนั้นเท้าของข้าพเจ้าจึงไม่เจ็บปวดมาก แต่พี่สาวทั้งหลายที่ได้พันเท้าและเท้าที่ถูกพัน ก็จะยิ่งพันให้เล็กลง พอถึงเวลาตรุษจีน คุณแม่ไม่อนุญาตให้ข้าพเจ้าใส่รองเท้าผ้าไหมสีแดงที่มีลายปักสวยงาม และชี้มาที่เท้าของข้าพเจ้า พูดว่าดูเท้าทั้งสองข้างใหญ่เหมือนกับเรือ ตลอดชีวิตอย่าคิดว่ามีใครจะมาขอแต่งงานด้วย เจ้าใส่ได้แต่เฉพาะรองเท้าสีดำเท่านั้น ข้าพเจ้ามีพี่ชายแปดคน แต่งงานแล้วทั้งสิ้น พวกท่านมีภรรยาพร้อมกับลูกเล็กๆ ก็อยู่ในบ้านหลังนี้ด้วยกัน เพียงแต่พี่ๆทั้งหลายจะอยู่กันคนละหลัง มีบริเวณส่วนตัวในบ้านหลังใหญ่นี้ ต่างคนต่างมีบ่าวไพร่คอยใช้สอยส่วนตัว และพี่สาวที่แต่งงานออกไปแล้ว แน่นอนก็คืออยู่กับสามีของนางที่บ้านของสามี และบ้านเราก็ยังมีลูกพี่ลูกน้องอีกยี่สิบกว่าคน แล้วพี่ชายเหล่านี้ก็แต่งงานกันแล้ว ครอบครัวของเขาและผู้รับใช้ของเขาก็อยู่กับเขา พี่สะใภ้แท้กับพี่สะใภ้ของลูกพี่ลูกน้อง ก็ยังมีสาวใช้ประจำตัวช่วยหวีผม แต่งตัวและทำกิจธุระในบ้านอีก ห้องครัวของบ้านข้าพเจ้ามีพ่อครัวเอกคนหนึ่ง มีผู้ช่วยทำครัวอีกสิบห้าคน ทุกครอบครัวในบ้านหลังนี้จะรับประทานอาหารจากครัวใหญ่แห่งนี้ แต่ข้าวปลาอาหารจะถูกส่งไปตามบ้าน ทุกคนจะรับประทานอาหารในบ้านของตน ครอบครัวของเราดีต่อคนรับใช้ของทุกบ้าน มีที่พักมีอาหารดีๆให้ มีคนทำสวนโดยเฉพาะและมีผู้ช่วยทำสวน ห้องผ้าจะมีช่างตัดเย็บโดยเฉพาะและมีผู้ช่วยตัดเย็บอีกหลายคน เสื้อผ้าที่ใส่กันทั้งผู้ใหญ่และเด็ก ห้องผ้าเป็นผู้รับผิดชอบทั้งหมด นอกจากนี้ยังมีคนดูแลม้า คนหามเกี้ยว และมียามสองคนตีเฉ่งบอกเวลากี่ทุ่มกี่ยาม เป็นผู้เดินตรวจรอบๆบ้านทุกคืน และยังจ้างหัวหน้าขโมย ช่วยคุมไม่ให้ขโมยคนอื่นๆมารบกวนบ้าน หัวหน้าขโมยมักจะกระโดดขึ้นหลังคาในเวลากลางคืนและเป่านกหวีด ส่งสัญญาณไม่ให้ใครเข้ามาขโมย ไม่ให้เข้ามาใกล้บ้าน บางครั้งเล่นเอาพวกเราตกใจไปหมด คนเหล่านี้มักจะอยู่ภายใต้ผู้คุมอีกคนหนึ่ง ซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบดูแล และผู้คุมคนนี้ก็มีลูกน้องอีกหลายคน ยังมีคนทำบัญชีหนึ่งคนเพื่อดูแลการเบิกจ่ายในคนเหล่านี้ แต่คุณแม่จะเป็นผู้ดูแลรับผิดชอบคนเหล่านี้อีกที ลูกชาย ลูกสาว สะใภ้ หลานสะใภ้ ลูกๆ หลานๆ และคนรับใช้ชายหญิง ผู้คุมที่ดูแลเวลามีปัญหาหรือธุระต้องมารายงานคุณแม่ และคุณแม่จะสั่งการไปที่หัวหน้าผู้คุมเพื่อจะดำเนินการต่อไป ท่านปกครองทุกเรื่องตามกฎระเบียบของบ้าน เพื่อครอบครัวที่ใหญ่โตแบบนี้จะอยู่ในระเบียบวินัย เคล็ดลับของการครองเรือนของคุณแม่ก็คือ เข้มงวดในการรักษามารยาท กฎเกณฑ์ประเพณี ให้ความเคารพให้เกียรติซึ่งกันและกัน ยอมทำตามผู้ใหญ่สั่ง แต่เรื่องภายในของทุกๆบ้าน แต่ละบ้านต้องรับผิดชอบกันเอาเอง ทุกๆวันตอนเช้า เมื่อรับประทานอาหารเช้าแล้ว ลูกชาย ลูกสาว ลูกสะใภ้ หลานสะใภ้ ต้องมาที่ห้องของคุณพ่อคุณแม่ มาสวัสดีตอนเช้า คารวะท่าน ต้องมาเรียกคุณพ่อคุณแม่ ถ้าไม่มีคำสั่งอะไร ทุกคนก็กลับห้องของตัวเองได้ คุณพ่อมีผมยาว รูปร่างหนักแน่นและเคร่งขรึม ทุกค่ำนั่งเกี้ยว ลู่หนี มีคนหามกลับมา เมื่อท่านลงจากเกี้ยว คนรับใช้ทุกคนต้องใส่เครื่องแบบยืนเรียบร้อยรอเฝ้าอยู่สองข้างทาง ถือโคมไฟไว้สูงๆ เมื่อลงจากเกี้ยวแล้วจะมีผู้ติดตามใกล้ชิดคอยส่งท่านเข้าบ้าน และตะโกนบอกว่าใต้เท้ากลับมาแล้ว นี่เป็นสัญลักษณ์เพื่อพวกเราที่เป็นบุตรหลานเมื่อได้ยินเสียง จะได้รีบออกมาเข้าแถวที่ห้องโถงใหญ่ และสวัสดีทำความเคารพรับท่าน และท่านก็จะตอบรับพวกเรา และเสี่ยวอี้ภรรยาน้อยของคุณพ่อ ก็จะขึ้นหน้ามารับหมวกและเสื้อคลุมลายปักของคุณพ่อ และเอาชุดที่ใส่ในบ้านมาให้คุณพ่อผลัดเปลี่ยน นอกจากสิ่งที่ทำอยู่เป็นประจำแล้ว หากไม่มีเรื่องอื่นๆแล้ว พวกเราที่เป็นบุตรหลานก็จะได้พบท่านน้อยมาก